หดหู่ที่สุดแจกหมอนเลย รู้สึกเหมือนตัวเองจะได้ ร้องโดดดีโด่งเวอร์ชันที่ไม่เหมือนใคร มันก็ไม่มีใครแบบว่าแบบเดี๋ยวช่วยน้องเอง
เลี้ยงข้าวหน่อยจ้า ตังค์ไม่มีแหละ
อันนี้คืออะไรอะ
มึง
กินยา
อุ้ย
เมื่อกี้บอกอะไรไม่มีเงินกินข้าวพี่แคทให้22 บาท
เกือบชั้นลูก
ล้อมวงเลยไหม
ไปงาน
กี่โมงอ่ะ
5 โมงป่ะ5 โมง ไปได้เหมือนเดิม
อันนี้ไปได้ไหม ไปได้ไหมคะ ไปได้มีรวมคนไหมคะ
ตู้เหมือนเดิม
ฟังไว้
มีรวมคนไหมคะ น่าจะเหมือนเดิม
ใช่เพราะว่าที่พารากอนเราก็เมื่อย
วันนี้ยังมาได้เลย วันนี้ยังมาได้เลย
ยังมาได้เลย
อย่าพูดแบบนี้ฟังดิ
แล้ว อุ้ยเสื้อสวยจังเลยอ่ะ อ่านว่าอะไรหรอ
มีน้องนะ
แต่เราเป็นพกเป็นอะไร
มาหมีค่ะดิฉันเป็นมาหมีน้องค่ะ
ให้ลูกเกิด
ใครทักมานี่
ให้ลูกเกิดมาก่อน
ให้ลูกเกิดก่อน เป็นแม่ที่ดีให้ลูกเกิดก่อน
ไหนบอกรักน้องน้ำหนึ่งหน่อยสิคะ
เดี๋ยวนะไม่ได้เตรียมกันเลยอันนี้คือไม่ได้เตรียมเลย
อุ้ย ผักด้วยนะ
ด้วย
เอาแล้วไม่บอกหรอ บอกรักหน่อย บอกรักน้องน้ำหนึ่ง
น้องก็รักมาหมีเหมือนกัน กินเลยกินเลย
ไม่บอกรักในฐานะพี่สาวไอ้ยน้องสาว
พอไหม ให้คนอื่นเขาคุยกับลูกหน่อย
อุ้ยนานๆจะมาว่าง
แม่ ดูก็รู้ว่ารักกัน
ได้ได้ไปวะ
ถ้าไม่เห็นนะ
เราไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนะ
งานต้องค่อยหา
อัดคลิปบอกว่าถามใหม่ดิเป็นหลักฐาน
อุ้ยนี่กล้องเป็นล้าน
มีหลักฐานอยู่
อันนี้คือไปไหนกันต่อปะเนี่ย
กินข้าว
ไปเปล่า
ทำงาน
ทำงาน
ก็จะกินข้าว
ลงทาน
ก็นึกว่าจะน้ำหนึ่งจะเลี้ยงทั้งหมดนี่
ใช่
น้อยเนี่ยวันนี้
ไม่กินอะไรมารอ
วันนี้น้อยจะตาย
เราเป็น skill เหมือนกันนะ
หัวหน้าบอกว่า
เนี่ยหมดตัวแล้วไม่มีตังค์ซื้อข้าว กินหมอนก็ไม่ได้ด้วย
สงสารพี่
ตั้งไว้แล้วกินข้าวเปล่า
คุณยังมี
ตอนนี้ไม่หันมาพาใครนะหันไปพี่แคทพี่แคท22 บาท
เออเดี๋ยวพี่โอนให้นะใจเย็นนะทวงตังค์ละ อีกหน่อย เพราะว่าขาด22 บาทได้ค่าหมอน
นอนสบาย
แล้วมันโอนซื้อหมอนเดี๋ยวโอนให้น้อง
ขายต่อนอนหกใบแล้วตอนนี้หัวสูง
ถูกเกินไม่เป็นกฎไหลย้อน
ใช่ มีหมอนหลายใบไม่เป็นกรดไหลย้อน
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริงใช่
อันนี้ความรู้ไปโพสต์สรรพคุณซื้อหมอนไม่เป็นกรดไหลย้อน
หมอนแก้กรดไหลย้อน
ไม่คือมันสูงจนแบบว่าอ๋อนอนหรือเปล่าฉันนอนหรือเปล่า
เรา
นอนเหมือนยืน
จอยอยู่นะเรา
น้ำหนึ่ง
จอยอยู่นะ
มีทั้งหมด5 ลูก
มีระวัง
ลูก
ในกล่อง
ไม่ใช่ไม่
รูปในกล่อง
อ๋อที่แม่อยากได้เหรอใช่แต่ว่าพี่จะใส่มาให้หมดที่เป็น ไซส์ใหญ่ คิดว่าพี่
ทำไมต้อง
คิดว่าพี่เลือกโพอะไร สวย
เดี๋ยวเรานี้ไปอัดใส่ลูก
เก่งมากทุกคนเก่งมาก
น้ำหนึ่งขอ
ของไง
ขอแล้วเว้นนานมาก
ด้วยเขามองอยู่
อะไรนะ
ดูตาทุกคนด้วย
โอ้ ไม่ เออขอเลขไทยสามตัวหกตัวก็ได้หกตัว
ได้
อ๋อ
เลขโอนเมื่อกี้ไง
เลขที่โอนมาหมีกับ ฟ้าปะวะเขาเรียกอะไรเออเขาบอกว่าคนที่ไม่เขาที่ไม่ได้มาฝากอะไรถึงเขา
ไม่มีขอบคุณที่ไม่ได้มา
เอา อะไรวะน่ะเศร้าอ่ะ
อะไรวะน่ะไม่ได้มา
ไว้งานหน้าเจอกันแต่เขาน่าจะแบบมางานแฟนมงแฟนมีตแหละ น่าจะแบบโอนเงินเข้ามาสมทบทุนกัน
เขาโอนมา
ใช่แบบทุกคนแบบโอนกันเข้ามาเยอะมาก
ฝากซื้อของด้วย
เลยทำให้แบบเนี้ยได้มีให้ที่นี่50,000ที่ หลวงพ่อลงกฎ50,000แล้วแบบทุกคนคือส่วนหลักส่วนใหญ่ ใช่อนุโมทนาบุญร่วมกัน ขอให้รวย ขอให้รวยขอให้รวยจริงๆเพราะว่าแบบนั่นแหละ
หกตัวด้วยค่ะ
เอา6 ตัวเลยอ่ะ
ขอเลขท้ายก็ได้
เราการรวยจัดเลยอ่ะ
กะรัวเลย กะไม่มาให้เห็นหน้า
แต่มันก็ การบริจาคมันก็เป็นแบบการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแหละแต่ว่า ก็ถ้าเรามีโอกาสจะช่วยก็ถือว่าได้ช่วยกันไป
หลวงพ่อพี่ลิน
เราเสื้อขาวด้วยนะวันนี้
วันนี้มาทำบุญของจริงละ
ใช่แล้วเนี่ยนั่งอยู่ในลานธรรมสุดๆตอนนี้อยู่ในลานร่มเย็น ขอให้ทุกคนร่มเย็นเหมือนกันมีความสุขมากๆนั่นแหละ มีความสุขทุกๆวันนะคะ
โอเค
หน้า
สาธุ
ไปลูก กินข้าวเยอะๆนะลูก
กินข้าว
กินข้าวเยอะๆนะ
กินข้าวเยอะๆนะ
จะรีบเงี้ยนไป
รีบ
เลิกงานจะ
รีบเนียนไป
เจอกันจ้า
สัญญาจะไม่
นี่เหมือนมีขอลางานนะ
สัญญาจะลาออกแทน
จะลาออกแทนค่ะ